คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนลดน้ำหนักได้ผลเร็ว หุ่นเฟิร์มขึ้นเรื่อยๆ แต่บางคนพยายามแทบตาย กินคลีนออกกำลังกายทุกวัน แต่น้ำหนักกลับไม่ลง บางคนเลือกอดอาหาร หวังว่าน้ำหนักจะลด สุดท้ายทนไม่ไหว หิวโซกลางดึก ตื่นเช้ามาจัดหมูปิ้งข้าวเหนียว แล้วน้ำหนักก็เด้งกลับมามากกว่าเดิม หรือบางคนออกกำลังกายหนักทุกวัน แต่ร่างกายล้า เหนื่อยเกินไปพอหยุดออกแค่ไม่กี่วัน น้ำหนักก็ดีดขึ้นอีก ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เราเห็นว่าการลดน้ำหนักมันไม่ใช่เรื่องของการทำตามใคร แต่เป็นการหาวิธีที่เหมาะกับตัวเองมากกว่า ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า การลดน้ำหนักจริง ๆ แล้วก็คือ การทำให้ร่างกายใช้พลังงานมากกว่าที่กินเข้าไป หรือที่เรียกว่าแคลอรี่ขาดดุล ไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหน จะกินคลีน จะทำคีโต จะลอง ไอ เอฟ หรือลดแคลอรี่แบบนับชัดๆ ทั้งหมดล้วนอยู่บนหลักการเดียวกัน แต่ปัญหาคือหลายคนไปโฟกัสผิด เช่น ต้องงดแป้งให้ได้ ต้องไม่แตะของทอดเลย ต้องอดอาหารให้มากที่สุด ซึ่งบางคนทำได้ แต่หลายคนทำแล้วเครียด สุดท้ายก็พัง กลายเป็นยิ่งลดก็ยิ่งกินเยอะกว่าเดิม ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่าลดแบบไหนได้ผลจริง คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่สูตรตายตัวครับ แต่มันอยู่ที่วิธีที่คุณทำแล้วไปต่อได้ยาวๆ ทำแล้วเข้ากับชีวิตประจำวันจริง ไม่ใช่วิธีที่ทรมานที่สุด แต่เป็นวิธีที่คุณสามารถทำได้ต่อเนื่อง สรุปง่ายๆ คือ การลดน้ำหนักที่ได้ผล มันไม่ได้เริ่มจากสูตรของคนอื่น แต่มันเริ่มจากการรู้จักตัวเอง เข้าใจร่างกายตัวเองก่อน ถ้าคุณเข้าใจหลักนี้ คุณจะไม่ต้องวิ่งตามกระแสการลดน้ำหนักอีกต่อไป ต่อไปเราจะไปเจาะลึกวิธีการยอดฮิตอย่าง ไอ เอฟ Keto และการคุมแคลอรี่ ว่าแบบไหนมีข้อดีข้อเสียยังไง และใครที่เหมาะกับวิธีไหนมากที่สุดครับ ในตอนนี้เรามาลงลึกกันเรื่องวิธีการลดน้ำหนักยอดนิยมที่หลายคนพูดถึงกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting การกินคีโต หรือแม้แต่การคุมแคลอรี่แบบนับละเอียด มาดูกันครับว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไง และแบบไหนที่เหมาะกับคุณมากที่สุด เริ่มจาก ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting กันก่อน หลักการง่ายๆก็คือการเว้นช่วงเวลาการกินอาหาร เช่น กินได้ แปด ชั่วโมง แล้วอด สิบหก ชั่วโมง หรือบางคนใช้สูตร ห้า ต่อ สอง ก็คือกินปกติ ห้า วัน แล้วจำกัดแคลอรี่มากๆ สอง วันต่อสัปดาห์ ข้อดีของ ไอ เอฟ ก็คือ มันช่วยให้เราควบคุมปริมาณอาหารที่กินเข้าไปได้ง่ายขึ้น เพราะมีเวลาจำกัด ทำให้บางคนลดแคลอรี่ได้โดยไม่รู้สึกกดดันเกินไป แถมยังมีงานวิจัยบางชิ้น บอกว่าการทำ ไอ เอฟ ช่วยให้ร่างกายจัดการกับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น และบางคนรู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งขึ้นด้วยครับ แต่ข้อเสียก็คือ ไอ เอฟ ไม่เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะคนที่ต้องใช้พลังงานตลอดวัน เช่น ทำงานใช้แรงเยอะ หรือคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่นเบาหวานที่ต้องกินอาหารตามเวลา หรือผู้หญิงบางคนที่ทำ ไอ เอฟ แล้วประจำเดือนมาไม่ปกติ เพราะร่างกายรู้สึกเหมือนถูกกดดันเกินไป ดังนั้นถ้าใครอยากลอง ไอ เอฟ ควรสังเกตร่างกายตัวเองด้วยครับ ว่าไหวจริงหรือแค่ฝืน ต่อไปคือคีโตหรือ ketogenic diet หลักการคือการลดคาร์โบไฮเดรตให้ต่ำมากๆ แล้วไปเพิ่มไขมันแทน เพื่อให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะคีโตซิส ซึ่งร่างกายจะดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานแทนคาร์บ ข้อดีก็คือ หลายคนเห็นผลเร็วในช่วงแรก น้ำหนักลงไว เพราะน้ำในร่างกายถูกขับออกไปด้วย และบางคนรู้สึกอิ่มง่าย กินได้น้อยลง เพราะไขมันอยู่ท้องนาน แต่ข้อเสียคือการทำคีโตต้องระวังมาก เพราะถ้าคุณกินไขมันผิดชนิด เช่นไปจัดหนักพวกของทอด น้ำมันไม่ดี อาหารแปรรูป ร่างกายจะเสี่ยงทั้งไขมันในเลือดสูง และปัญหาสุขภาพตามมาได้ แถมบางคนที่ทำคีโตนานๆ อาจรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีแรง เพราะร่างกายขาดคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นพลังงานหลักของสมอง สุดท้ายการคุมแคลอรี่ หลักการคือกินให้น้อยกว่าที่ใช้ วิธีนี้อาจจะดูธรรมดาที่สุด แต่จริงๆ แล้วเป็นวิธีที่วิทยาศาสตร์ยืนยันว่าทำงานได้จริงที่สุด เพียงแต่ความท้าทายคือมันต้องใช้ความสม่ำเสมอและความละเอียด เช่น การจดบันทึกอาหาร นับแคลอรี่ เช็คสารอาหารที่กินเข้าไป ข้อดีก็คือ คุณไม่ต้องตัดอาหารชนิดไหนออกไปเลย กินได้ทุกอย่าง แต่ต้องอยู่ในกรอบพลังงานที่เหมาะสม ข้อเสียคือบางคนทำแล้วรู้สึกเหนื่อย เพราะต้องคอยจดคอยนับทุกอย่างจนหมดสนุกกับการกิน สรุปก็คือ ทั้ง ไอ เอฟ คีโต และการคุมแคลอรี่ ต่างก็มีข้อดีข้อเสียในตัวเอง สิ่งสำคัญคือเลือกให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณ ถ้าคุณเป็นคนไม่ชอบนับ ไม่อยากเครียดเรื่องตัวเลข ไอ เอฟ อาจเหมาะ แต่ถ้าคุณชอบมีตัวเลขควบคุมชัดๆ การนับแคลอรี่ก็ตอบโจทย์ ส่วนคีโตก็อาจเหมาะกับคนที่ชอบกินโปรตีนและไขมันเยอะๆ แต่ต้องทำอย่างมีความรู้ไม่ใช่ตามกระแส ต่อไปเราจะมาคุยกันถึงเรื่องพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณอาจไม่เคยคิดมาก่อนว่า มันมีผลต่อการลดน้ำหนักมากกว่าสูตรไหนๆ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับ น้ำดื่ม ความเครียด และการจัดตารางชีวิตประจำวันครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการลดน้ำหนักขึ้นอยู่กับการกิน หรือการออกกำลังกายเท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว พฤติกรรมเล็กๆ รอบตัวเราก็มีผลมากกว่าที่คิดครับ เริ่มจากเรื่องการนอน การนอนหลับที่ไม่เพียงพอส่งผลต่อฮอร์โมนในร่างกายโดยตรง เมื่อเรานอนน้อย ฮอร์โมนเกรลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนกระตุ้นความหิวจะเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกัน ฮอร์โมนเลปติน ที่ช่วยบอกสมองว่าเราอิ่มแล้วจะลดลง ผลคือแม้คุณจะกินอาหารไปแล้ว ร่างกายก็ยังส่งสัญญาณว่าหิวอีก ทำให้เผลอกินมากกว่าปกติ งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันตรงกันว่า คนที่นอนน้อยมีแนวโน้มที่จะน้ำหนักเพิ่มง่ายกว่าคนที่นอนครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน ต่อมาคือเรื่องน้ำดื่ม หลายคนมองข้ามทั้งที่น้ำเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการเผาผลาญ การดื่มน้ำให้เพียงพอช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้มีประสิทธิภาพขึ้น และยังช่วยลดความหิวปลอมๆได้ด้วย หลายครั้งที่เรารู้สึกเหมือนหิว แท้จริงแล้วร่างกายแค่ขาดน้ำ ลองสังเกตดูสิครับว่า ถ้าคุณดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหาร คุณอาจจะกินน้อยลงกว่าปกติแบบไม่รู้ตัว อีกสิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้ามคือความเครียด เมื่อเราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งมีผลให้เรารู้สึกอยากกินของหวาน ของมัน หรืออาหารที่ให้พลังงานสูงทันที เพื่อปลอบใจตัวเอง นี่คือที่มาของคำว่ากินแก้เครียด ซึ่งถ้าเป็นครั้งคราวก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นบ่อยๆ น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว การจัดการความเครียด เช่นการออกกำลังกายเบาๆ การทำสมาธิ หรือหากิจกรรมที่ทำให้ผ่อนคลาย จึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญมากครับ และสุดท้ายคือเรื่องกิจวัตรเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน หลายคนคิดว่าต้องไปฟิตเนสเท่านั้นถึงจะเผาผลาญได้เยอะ แต่จริงๆ แล้วการขยับร่างกายเล็กๆ น้อยๆ ตลอดวันก็สำคัญ เช่นเลือกใช้บันไดแทนลิฟต์ เดินไปซื้อของเองแทนการนั่งรถ หรือแม้แต่การลุกขึ้นยืดเส้นทุกชั่วโมงเมื่อทำงานหน้าคอม สิ่งเล็กๆ เหล่านี้รวมกันแล้วสามารถเผาผลาญได้หลายร้อยแคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าการลดน้ำหนักที่ได้ผลจริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสูตรอาหารหรือการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน และเมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกรวมเข้าด้วยกัน ก็จะกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้น้ำหนักลดลงอย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องฝืนตัวเองจนเกินไป ถ้าเราพูดถึงการลดน้ำหนัก สิ่งที่คนส่วนใหญ่นึกถึงเป็นอันดับแรกก็คือ การออกกำลังกาย แต่คำถามคือ ออกกำลังกายแบบไหนถึงจะช่วยลดน้ำหนักได้ผลจริง บางคนเลือกวิ่ง บางคนชอบปั่นจักรยาน บางคนไปฟิตเนสยกเวท แล้วจริง ๆ แล้วควรทำอะไรดี คำตอบคือไม่มีสูตรตายตัวครับ แต่เรามาดูกันว่าแต่ละแบบมีข้อดีอย่างไร และจะผสมผสานยังไงให้ได้ผลดีที่สุด เริ่มจากการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เช่นวิ่ง ว่ายน้ำ เดินเร็ว ปั่นจักรยาน สิ่งเหล่านี้ช่วยเผาผลาญพลังงานได้ทันที หัวใจเต้นเร็วขึ้น ร่างกายใช้แคลอรี่มากขึ้น ถ้าคุณวิ่ง สามสิบ นาที เผาผลาญได้ตั้งแต่ สองร้อย ถึง สี่ร้อย แคลอรี่ ขึ้นอยู่กับความหนัก คาร์ดิโอจึงเป็นเครื่องมือหลักที่ช่วยให้น้ำหนักลดลงได้ในช่วงแรกๆ แต่แค่คาร์ดิโออย่างเดียวอาจไม่พอ เพราะเมื่อคุณหยุด ร่างกายก็หยุดเผาผลาญไปด้วย ตรงนี้เองที่การออกกำลังกายแบบ weight training หรือการฝึกกล้ามเนื้อ เข้ามาเติมเต็ม การยกน้ำหนักหรือใช้แรงต้าน จะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และนี่คือกุญแจสำคัญเลยครับ เพราะกล้ามเนื้อทำหน้าที่เหมือนเตาเผาพลังงาน ต่อให้คุณนั่งเฉยๆ กล้ามเนื้อก็ยังใช้พลังงานมากกว่าไขมัน ดังนั้นถ้ามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ร่างกายจะเผาผลาญได้มากขึ้นทั้งวัน แม้ในเวลาที่คุณพักผ่อน หลายงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าการผสมผสานทั้งคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งเข้าด้วยกัน จะช่วยให้น้ำหนักลดลงได้ดี และยังป้องกันไม่ให้น้ำหนัก rebound หรือเด้งกลับขึ้นหลังลดได้อีกด้วย อีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจคือ การออกกำลังกายแบบ HIIT หรือการออกกำลังกายหนักสลับเบาในช่วงสั้นๆ เช่นวิ่งเร็ว สามสิบ วินาที แล้วพักเดิน หนึ่ง นาที ทำสลับกันไป สิบห้าถึงยี่สิบ นาที วิธีนี้เผาผลาญพลังงานได้มาก และยังมี afterburn effect คือร่างกายยังคงเผาผลาญพลังงานต่อ แม้หยุดออกกำลังกายแล้วด้วย เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อย แต่อยากได้ผลลัพธ์เร็ว อย่างไรก็ตาม การออกกำลังกายเพื่อการลดน้ำหนัก ไม่ควรมองว่าเป็นการลงโทษตัวเอง แต่ควรเป็นสิ่งที่เราทำแล้วสนุก ทำแล้วอยากทำต่อไป ลองหากิจกรรมที่ตัวเองชอบ เช่น เต้นแอโรบิก เล่นแบดมินตัน เดินเล่นกับเพื่อน หรือทำสวน ถ้าสนุกคุณก็จะทำได้ต่อเนื่อง และนี่แหละคือหัวใจของความยั่งยืน สรุปก็คือ ถ้าอยากลดน้ำหนักให้ได้ผลจริง ๆ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดคือการผสมผสาน ระหว่างคาร์ดิโอ เวทเทรนนิ่ง และกิจกรรมที่ทำให้คุณเพลิดเพลิน การ balance ทั้ง สาม สิ่งนี้จะทำให้ร่างกายเผาผลาญดีขึ้น มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น และสำคัญที่สุด คือคุณจะไม่รู้สึกว่ามันยากเกินไปที่จะทำต่อไป
แม้หลายคนจะออกกำลังกายและควบคุมอาหารอย่างหนัก แต่ทำไมบางครั้งน้ำหนักก็ยังไม่ลดลงหรือกลับขึ้นมาเร็ว สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากหลุมพรางเล็กๆ รอบตัวที่เรามักมองข้าม เริ่มจากอาหารแปรรูปและน้ำตาลซ่อน หลายคนคิดว่ากินอาหารคลีน แต่จริงๆ ขนมปัง ซีเรียลสำเร็จรูป ซอสน้ำจิ้ม หรือโยเกิร์ตรสหวาน มีน้ำตาลและเกลือซ่อนอยู่มากเกินไป การกินบ่อยๆ ทำให้ร่างกายสะสมพลังงานโดยไม่รู้ตัว อีกหลุมพรางคือ ขนาดมื้ออาหาร ร่างกายผู้ใหญ่เผาผลาญช้าลง หากกินเท่าเดิมเหมือนสมัยหนุ่มสาว จะทำให้น้ำหนักไม่ลด การปรับขนาดมื้ออาหาร เช่น ใช้จานเล็กลง หรือแบ่งเป็นมื้อเล็ก สี่ถึงห้า มื้อ แทนมื้อใหญ่ จะช่วยให้ร่างกายจัดการแคลอรี่ได้ดีขึ้น ความสม่ำเสมอก็สำคัญ บางคนทำดีเพียงไม่กี่วันแล้วท้อ การลดน้ำหนักคือการปรับพฤติกรรมทีละเล็กทีละน้อย เช่น เพิ่มผัก ลดของหวาน เดินทุกวัน ดื่มน้ำให้เพียงพอ การทำต่อเนื่องเป็นประจำจะเห็นผลในระยะยาว สุดท้าย อย่าลืมเรื่องความเครียดและการนอนหลับ คนที่เครียดหรืออดนอนจะหิวบ่อย กินของหวานหรือของมันมากขึ้น และเผาผลาญพลังงานได้น้อยลง การพักผ่อนให้เพียงพอจึงช่วยให้การลดน้ำหนักประสบความสำเร็จง่ายขึ้น การระวังหลุมพรางเหล่านี้ และปรับพฤติกรรมรอบตัวอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้การลดน้ำหนักเป็นไปอย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องทรมานตัวเอง
ตอนนี้เราได้พูดถึงข้อผิดพลาด หลุมพรางรอบตัว และวิธีปรับพฤติกรรมในมื้ออาหาร การออกกำลังกาย และการพักผ่อน แต่ก่อนปิดตอนนี้มาสรุปเทคนิคหลักที่ช่วยให้การลดน้ำหนักได้ผลชัวร์ หนึ่ง. ปรับอาหารให้สมดุล เลือกกินอาหารครบ ห้า หมู่ แต่เน้นโปรตีนคุณภาพสูง ผักผลไม้หลากสี และไขมันดี เช่น ปลา ถั่ว อะโวคาโด น้ำมันมะกอก ลดอาหารแปรรูปและน้ำตาลซ่อน ทุกคำที่กินเข้าไปควรเป็นพลังงานที่ร่างกายใช้ได้จริง ไม่สะสมเป็นไขมัน สอง. ขนาดมื้ออาหารและความถี่ แบ่งมื้ออาหารออกเป็นมื้อเล็ก สี่ถึงห้า มื้อ แทนมื้อใหญ่ สองถึงสาม มื้อ จะช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ต่อเนื่อง และลดความหิวโหยระหว่างวัน สาม. ออกกำลังกายแบบผสมผสาน ไม่จำเป็นต้องออกแรงหนักทุกวัน แต่ควรผสมทั้งคาร์ดิโอ เช่น เดิน วิ่ง ว่ายน้ำ กับเวทเทรนนิ่ง เพื่อรักษากล้ามเนื้อและเผาผลาญพลังงานให้ได้มากขึ้น การรักษากล้ามเนื้อเป็นสิ่งสำคัญ เพราะกล้ามเนื้อช่วยเผาผลาญแคลอรี่แม้เวลาพัก สี่. พักผ่อนให้เพียงพอและจัดการความเครียด นอนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน และหาวิธีลดความเครียด เช่น ทำสมาธิ เดินเล่น หรือฟังเพลงโปรด คนที่นอนน้อยหรือเครียดบ่อย มักหิวบ่อย กินของหวานของมันมากขึ้น และเผาผลาญได้น้อยลง ห้า. สม่ำเสมอและอดทน การลดน้ำหนักที่ได้ผลจริงไม่ได้เกิดใน หนึ่งถึงสอง วัน แต่เกิดจากการปรับพฤติกรรมต่อเนื่องทุกวัน เช่น ลดน้ำตาล เพิ่มผักผลไม้ ดื่มน้ำมากขึ้น เดินทุกวัน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้สะสมเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในระยะยาว ยกตัวอย่างเช่น สมมุติวันหนึ่งเรากินข้าวเช้าแบบง่ายๆ แทนที่จะกินขนมปังแปรรูป เราเลือกข้าวโอ๊ตกับผลไม้สดและถั่วเล็กน้อย กินกลางวันข้าวกล้องกับผักและปลาเย็นๆ ระหว่างวันดื่มน้ำเพียงพอ และเดินเล่น ยี่สิบ นาทีหลังมื้อ เท่านี้ก็ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญดีขึ้น ลดความหิว และส่งเสริมการลดน้ำหนัก สรุปก็คือ การลดน้ำหนักให้ได้ผลชัวร์ไม่ใช่เรื่องอดอาหารหรือออกกำลังกายหนักอย่างเดียว แต่คือการปรับพฤติกรรมรอบตัว เลือกอาหารที่ดี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนเพียงพอ และอดทนต่อเนื่อง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ร่างกายจะค่อยๆ เปลี่ยน น้ำหนักลดลงอย่างยั่งยืน สุขภาพดีขึ้น และสำคัญที่สุดคือ เราจะรู้สึกไม่ต้องทรมานตัวเอง แต่ทำให้ชีวิตสนุก มีพลัง และใช้ชีวิตได้เต็มที่ และนี่ก็คือซีรีส์เรื่อง ลดน้ำหนักแบบไหนได้ผลชัวร์ หวังว่าคุณจะได้แนวทางและเทคนิคต่างๆ ไปลองปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาหารที่เหมาะสม แบ่งมื้อให้สมดุล ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งเหล่านี้แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น และลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน จำไว้ว่าการลดน้ำหนักที่ได้ผลชัวร์คือการลงทุนในสุขภาพตัวเอง ลองปรับทีละเล็กทีละน้อย และสังเกตผลลัพธ์ในสัปดาห์ต่อๆไป คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่าง ทั้งร่างกายและพลังงาน ขอบคุณที่ฟัง Podcast ของเรา ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัว เพื่อให้ทุกคนได้มีสุขภาพดี และลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืน และพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ ดูแลตัวเองอย่างมีสติ มีพลังเต็มๆ และทำทุกวันให้เป็นก้าวเล็กๆ สู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน